สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ ค่ะวันนี้ก็มากับพ่อนิ่มแม่ออฟนะคะ ก็จะเดินทางไปโรงพยาบาลสกลนครนะคะ ก็จะไปเยี่ยมพี่ชัยนะคะ ค่ะก็เห็นพี่ชัยมาถึงโรงพยาบาลใกล้บ้านแล้วนะคะ ก็ขอบคุณพ่อนิ่มแม่ออฟนะคะ ที่พามานะคะ แล้วก็พาแล้วก็มาด้วยนะคะ ก็ตอนที่ลูกของสาวปานนะคะ ทั้งสองคนนอนป่วยที่โรงพยาบาลนะคะ หกเจ็ดคืนนะคะณตอนนั้นนะคะ พี่ชายสาวมนก็ฝากมาเยี่ยมนะคะ ตอนนั้นก็ต้องขอบคุณในน้ำใจของเขาด้วยนะคะ ก็ถึงเวลานี้นะคะเราก็มาเยี่ยมกันนะคะ เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ก็ช่วยเหลือนะคะ ดูแลกันไปนะคะค่ะ ก็ไปเอาไปหาซื้อของนะคะ ไปเยี่ยมซื้อนมซื้ออะไรนะคะ ไปฝากเพื่อนนะคะค่ะ ก็เห็นว่าอยู่ต่ออีกหนึ่งคืนนะคะ ยังไม่ได้ไปไหนนะคะ อยู่ต่ออีก ก็ได้แล้วนะคะ ซื้อนี่ไปเยี่ยมนะคะ เยี่ยมพี่ชัยเนาะสาวมนนะคะค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปโรงพยาบาลต่อนะคะ เดี๋ยวรอพ่อนิ่มแม่ออฟออกมานะคะพ่อนิ่มแม่ออฟก็ซื้อของอยู่ด้านในนะคะ ค่ะก็นี่ค่ะค่ะเราก็มาถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะณตอนนี้นะคะ ก็มากับพ่อนิ่มแม่ออฟนะคะนี่นะคะ
สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะตอนนี้เรามาถึงโรงพยาบาลสกลนครแล้วนะคะ
โน่นพ่อเปานะคะใส่แว่นตาดำนะคะ กำลังจะ เดินทางข้ามถนนแล้วนะคะ
เพื่อที่จะมาเยี่ยมแอดชัยแล้วก็สาวบุญ
ใช่สาวมนเนาะต้นคูณสวยมากเลยปะ
ป่ะสปาน
ปะ ไปกันค่ะปะ
ตึกนี้ใช่ไหมนี่
จ้าเห็นเขาบอกว่าอยู่ตึกหัวใจ
โอ้นี่ไงนี่ไงตึกหัวใจเพื่อแผ่นดินนี่
อยู่ ชั้นสาม จ้านะตึกแรกเลยเพื่อนบอกงี้แหละ
นี่แหละสาปานตึกแรกเลย
จ้าโอเคค่ะปะให้พ่อนิ่มพาข้ามถนน
โอ้ก็มาอยู่ตรงนี้หมดแล้วเนาะ
รถเยอะมากเลยนะไม่มีที่จอดเลยเนาะ
แล้วก็ไม่มีอะไรใช่รถเยอะมาก
เออ ฮะ
คนที่ตกใจเห็นอะไรเนี่ยตรงรถเขา
อ๋อนึกว่าใบสั่งตกใจรถตัวเอง <laughs> กลัวได้ใบสั่ง
จะได้ไปสั่ง
<laughs> จะไปย้ายรถนี่อันนี้ก็
จะรีบจองให้รีบจองเขาบอกว่านั่นน่ะใบจองอะไรไม่รู้
เออ กลัวล็อกล้อทำยังไงมาลงมาแล้วโอ้ยอืม
แล้วก็ซื้อนมขนมนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่มีอะไรมาฝาก
ไม่มีอะไรมาฝากนะคะ
มาเยี่ยมนะคะไอ้ชัย
หิ้ว
เพิ่งลงมาจากหาเห็ดก็
ก็ได้กระเช้านะคะสปานก็
ยังไม่ได้แกงทอดเห็ด เอฟ ซี นะคะ
<laughs> ทีแรกคิดว่าจะได้กลับวันนี้เนาะ
ใช่นึกว่าสามีจะได้กลับวันนี้ก็เลยรีบมาเยี่ยมนะคะเพราะว่าเราอยู่ใกล้แล้วเนาะสาวปาน
ก็เลย ไปมาใช่อยู่ใกล้กันนะ
อยู่ใกล้สกลนครแล้วค่ะ
อืม
จากบ้านนะคะมาสกลนครก็ยังไม่ถึงห้าสิบโลนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าใกล้อยู่ก็เลยมาเยี่ยมนะคะ
ยังไม่ถึงห้าสิบโลถือว่าใกล้นะเวลาเรามาตลาดเราก็มาแถวนี้แหละ รถเยอะ คนก็เยอะนะคะอืมไปเลย ข้ามไปเลย พ่อนิ่มก็นำทางนะคะ นี่นะคะก็ ซื้อของมาฝากพี่ชายสาวมนนะคะ ไว้กินนะคะ จ้ะ อ่ะเดี๋ยวให้อ่ะ ของแม่ออฟไปเลย แล้วก็มาเยี่ยมพี่ชาย
แต่ว่า
อือฮึ
อืม
จ้ะ
เออว่างนี้ก็ได้
นี่นะ วางนี้นะ
อืม
วางนี้
ว่างดนตรีใช่ไหมคะ
อือฮึ กินข้าวอร่อยไหม คงไม่อร่อยหรอกเนาะ
จะไปโพสต์มาจะร้าน
ไม่กินก็ไม่ได้
อืม นั่นแหละไม่กินก็ไม่ได้ต้องกิน
อืม
เออ
พรุ่งนี้ก็ได้ออก
นิดนึง พรุ่งนี้ก็ได้ออกอดทนอันอยู่นี่แหละดีแล้วอยู่กับหมอนะ
หมอก็รอ ว่ามันเรื่องเส้นที่สามมันจะมีผล
อืม
มาเยอะแยะจัง
อันนี้ใครฟังนี่ไม่เอา
ได้อยู่ พ่อนิ่มพ่อนิ่มก็มาแต่ให้เขาให้เขาเยี่ยมน้อง
อ๋อ อ๋อ เออก็ได้
ไปให้เข้าทีละสองคนอืม
อืม
นะคะ
อืม
เป็นยังไงบ้าง
ก็ แต่แรกอ่ะหมอเขา ไม่ไม่มั่นใจเพราะว่า พอไปตรวจอ่ะตรวจคลื่นอะไรแล้วอ่ะมันเป็นที่ เส้นเลือดเอ้ยเขาเรียกหัวใจเส้นเลือดหัวใจอุดตันมันมีมีสามเส้นที่เข้าหัวใจเส้นใหญ่ ทีนี้มันไปตรวจมันเจอหนักๆคือเส้นหนึ่งอ่ะมัน มันตีบแบนอย่างเงี้ยแล้วเลือดมันผ่านไม่ได้
อืม
ทีนี้อีกเส้นหนึ่งมันมันมันยังไม่แบนแต่ว่ามันมีริ่มเลือดไปอุดตัน
โอ
เส้นตัวเนี้ยเอาบอลลูนไปขยายให้เลือดมันโตพอมันพอเส้นเลือดมันโตปุ๊บเลือดมันก็ผ่านได้
้ อ๋อ
แต่ก็ยังมีเส้นเลือดติดตามผนังก็ยังมีโอกาสที่มันจะจะตันได้อีก แต่เส้นที่มันที่มันบีบแล้วบอลลูนเปิดไม่ได้อย่างเงี้ยก็จะเอาลวดเข้าไปมันเป็นเหมือนลวดสปริงเข้าไปให้มันเปิดออกอย่างเงี้ย เนี่ย คือตัวเนี้ยถ้าถ้าตัวที่เป็นเส้นเลือดที่เป็นลวดถ้ามันเป็นริ่มเลือดอีก ตัวนี้ก็คือจบไม่ต้องไปทำ เพราะว่า
อืม
มันเป็นลวดแล้วลวดที่เอาเข้าไปข้างในอ่ะมันไม่สามารถที่จะดึงออกมาแล้วเอาเส้นใหม่เข้าไปได้อย่างเงี้ย
ต้องผ่าตัด
ต้องผ่าตัดต่อต่อเส้นเลือดอย่างนั้นนะได้แต่ตัวนั้นอาจจะหนัก ถ้าถ้าตัวนี้ที่คุณหมอห่วงอ่ะคือห่วงเส้นที่ใส่ลวดเข้าไปว่า จะมีผลไหม แต่ว่าอาการเหนื่อยอาการหอบ มันก็จะมีเพราะว่ามันเป็นมันเป็นลวดมันไม่ได้เป็นเลือดแบบธรรมชาติ
อืม
มันก็จะมีผลตามมา แต่นี่อีกเส้นหนึ่งเส้นที่สามเส้นที่สามก็เป็นเส้นใหญ่เส้นที่อยู่วางข้อเท้า เส้นเนี่ยตัวนี้ยังยังโอเค ยังที่มันโอเคเพราะว่ามันยังมีริ่มเลือดที่เกาะเหมือนกันแต่ว่าเลือดยังไหลเวียนผ่านได้ก็ยังถือว่าโอเค ก็ยังว่าดี ก็เลยคุณหมอว่าขอขอดูวันนี้อีกครั้งหนึ่งว่าเส้นสองเส้นมันมีปัญหาและอีกเส้นหนึ่งมันจะจะมีปัญหาไหม ถ้าถ้าอีกเส้นหนึ่งมีปัญหาก็ต้องไปผ่าผ่าข้างนี้ข้างนี้ก็ต้องสอด สอดไอ้ตัวบอลลูนเข้าบนด้านเนี้ยเราก็จะตัด ตัดแล้วก็ให้ไปถึงเส้นเลือดใหญ่แล้วก็เอาบอลลูนแหย่เข้าไปเรื่อยๆจนมาถึงให้มันเลยช่วงหน้าอกเราเข้ามา ก็จะจะให้เรามองที่จอจอจอผ่าตัด แล้วก็จะค่อยๆทำ เดี๋ยวเป็นแบบ เดี๋ยวนี้ก็ดีดีขึ้นไม่มีอาการแทรกซ้อนอะไร แต่ว่ารอแค่พรุ่งนี้
ที่มาหาหมอเร็วเนาะ
ดีที่มาหาหมอทันแล้วก็ถือว่าโชคดีที่หมอรักษาได้ไวเนาะ
ตอนแรกก็
ปกติได้ต่อคิวต่ออะไรเนาะแบบนี้เนาะ
ที่ที่จริงๆอ่ะในในห้องเนี่ยจริงๆเราเป็นคนที่มาคนสุดท้ายเพื่อนแต่ที่ได้ผ่าตัดก่อนเพราะว่าเขาไปเข้าเครื่องแล้วที่เนี่ย มัน ริ่มเลือดมันเริ่มมันเริ่มไปก่อตัวเยอะมันเป็นก้อนปิด
ตันอืม
ตันเลยคราวนี้มันไม่ทำงานทำให้เรา
จ้า ใช่
ทำให้การเจ็บของเราอ่ะมันหนักขึ้นหนักขึ้นทีละ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เรื่อยๆหมอก็เลยทำเคสขอผ่าตัดฉุกเฉินเป็นเป็นเคสแรกก่อนของเมื่อวาน
ค่ะ
ก็เลยโชคดีได้ผ่า
ทำให้ด่วนเลย
แล้วของแม่เขาก็เพิ่งจะผ่าเมื่อวานสองเคสข้างหลัง อีกคนหนึ่งกลับบ้านแล้ว นี่ก็เพิ่งจะผ่าเข้ามาก่อนเราต้องสองวัน เราก็เลยได้ผ่าตัดก่อน
ค่ะ เห็นคุณแม่
แม่
อืมกินข้าวเลยแอดชายกินข้าวเลยจ้า
ถ้าเมื่อเมื่อนี้แม่แข็งแรงเมื่ออื่นแม่ได้กลับบ้าน เพิ่นบอกคุยกับผมแหละ ถ้าแม่แข็งแรงแม่ฟังคำ หมอบอกมื้ออื่นได้กลับบ้าน แม่เข้าใจไหมครับ เข้าใจว่าลูกบอกนี่ เออ
แม่เพิ่น
มันคุยกันเมื่อกี้นี่
มีคนมาเยี่ยมบ่
ให้แม่ฟังคำหมอ
วันนี้ไม่เห็น
แล้วก็เพิ่นย่านล่มย่านหยังบ่ให้แม่ลงเตียง
วันนี้กลับบ้านสาม
ถ้าแม่สุขภาพเนี่ยมื้ออื่นเพิ่นจะให้เมื่อ
กลับบ้านสามคน
จะฟังแม่นบ่
แล้วปิดแล้ว
เพราะ
ปิด
ยัง
เมื่อคืนผมคุย
ตอนใด
ไม่กดเมื่อกี้นี้
โทรศัพท์กับแม่นี่แม่บ่ได้ยิน เห็นบ่ครับ
เราไปตัดเอา
แม่เข้าใจแม่นบ่นี่ เจ้าเลยบ่ได้ยิน
คืนหมอเข้ามัดแล้ว
อืมมาใคร